ส่วนสถานการณ์ที่จังหวัดสุรินทร์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยสงครามเนี่ยนะฮะทางด้านของผู้ว่าสุรินทร์เองก็มีการประกาศนะครับเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเนื่องจากเหตุการณ์การปะทะกันนะครับ โดยทางคุณชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในสี่อำเภอชายแดนได้แก่บัวเชษฐ์สังขะกาบเชิงและพนมดงรักนะครับสาเหตุเนื่องมาจากความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่มีการทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องการประกาศดังกล่าวนะครับเป็นการกำหนดให้เหตุการณ์ปะทะเป็นสาธารณภัยเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถใช้งบประมาณช่วยเหลือประชาชนได้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้รับมอบหมายให้ดูแลความปลอดภัยและสามารถให้ความช่วยเหลือด้านการดำรงชีพกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบหรือต้องอพยพนะครับยืนยันว่าประกาศทั้งสองฉบับเนี่ยที่ออกไปไม่ได้ใช้คำว่าภัยสงครามแต่ว่าเป็นสาธารณภัยอลองฟังนะครับ
เพราะนั้นวัตถุประสงค์ประกาศตัวแรกนะครับ ประกาศเขตภัยพิบัติประกาศเขตที่ช่วยเหลือ ต้องการที่จะใช้ให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลังเงินฉุกเฉินร้อยล้านบาทที่รัฐบาลให้มา ฉบับที่สองวันที่ยี่สิบห้าเราเกิดเหตุวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ย เราวัตถุประสงค์ให้ใช้เงินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะเราซักซ้อมกันไว้ว่า สองสามวันแรกให้ท้องถิ่นดูแลพี่น้องประชาชนก่อนนะครับแล้วต่อจากนั้นก็ทางจังหวัดมอบจัดสรรวงเงินให้อำเภอที่จะดูแลพี่น้องประชาชนครับใช้เงินของของรัฐบาลที่ให้มาร้อยล้านบาทนะเพราะฉะนั้นสองฉบับไม่มีถ้อยคำนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้อยคำในประกาศเราไม่ได้ใช้คำว่าภัยสงครามก็อยาก เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับบางท่านอาจจะอาจจะอะไรนะโพสต์ไปแล้วประชาสัมพันธ์ไปแล้วคำว่าภัยสงครามก็อยากให้ใช้คำที่ที่ถูกต้องตามที่จังหวัดสุรินทร์ได้ประกาศนะครับ มีมีอยู่ที่ด้านหลังนะครับประกาศ
ซึ่งทางท่านผู้ว่าสุรินทร์เนี่ยนะครับท่านก็ได้พูดถึงภาพรวมของจังหวัดสุรินทร์นะครับบอกว่าตอนนี้ยังมีการสู้รบกันอยู่ตามแนวชายแดนโดยเฉพาะวันนี้ที่อำเภอกาบเชิงนะครับหลายระลอก ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานการสูญเสียส่วนประชาชนได้มีการอพยพไปที่ใหม่แล้วนะครับหลังจากกระสุนปืนใหญ่ตกมาใกล้พื้นที่อพยพนะครับจึงมีการย้ายพื้นที่พอถามว่าตอนนี้ทางศูนย์อพยพเนี่ยมีการติดขัดปัญหาอะไรหรือไม่ทางท่านนายอำเภอขออภัยท่านผู้ว่าสุรินทร์เนี่ยท่านก็บอกนะครับว่าที่สุรินทร์เนี่ยมีหลายศูนย์แต่ละศูนย์ก็มีปัญหาแตกต่างกันไปนะครับบางจุดก็เริ่มเข้าที่เข้าทางบางจุดก็ต้องมีการปรับกันบ้างตอนนี้ก็สามารถดูแลกันเองได้เอาฟังอีกช่วงนะครับ
ตอนนี้ใช้เงินบริจาคอย่างเดียวครับมีกำลังใจจากพี่น้องนะครับมาหลั่งไหลมาจากทั่วประเทศครับเงินราชการก็ยังไม่ได้ใช้เพราะว่ามาช่วงวันหยุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าดูแลกันเองได้อยู่นะครับดูแลกัน ผู้อำนวยการคุณครู นักเรียนนะครับโดยเฉพาะตรงนั้นเขาเป็นโรงเรียนกินนอนอยู่ด้วยเขาไปกินนอนคือมีนักเรียนส่วนหนึ่งนะครับบางห้องมากินนอนเขาก็มาช่วยเตรียมที่นะครับเพราะฉะนั้น ในศูนย์ของเราก็ก็ ตอนนี้นะครับก็มีผู้บริจาคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรามีเงินอยู่ถือว่าสี่ส่วนกันแล้วกันครับอันแรกเรามองว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นที่ได้มีหนังสือไปวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมครับวันสองวันแรกสามวันแรกถือว่าเขาอยู่ใกล้ชิดที่สุดนะครับเรามีวางแผนเตรียมพร้อมแต่บางอย่างมันก็ไม่เป็นไปตามแผนนี่ที่ว่าสองศูนย์นี้นะครับมาโดยที่เราไม่ได้เตรียมเตรียมอะไรไว้มากมายนะครับแต่เราก็บริหารจัดการได้ดีครับส่วนที่สองครับมีโรงครัวพระราชทานจิตอาสานะครับก็ก็มาเสริมด้วยนะครับส่วนส่วน ส่วนที่สามก็เงินบริจาคนะครับ เป็นสิ่งของเราพยายามไม่รับเป็นเงินนะครับแต่ละจุดเราไม่ได้รับเป็นเงินเป็นสิ่งของเป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่สำคัญจริงๆผมผมอยากเป็นเงินราชการที่มันรวดเร็วนะครับถึงพยายามมีหนังสือโน่นนี่ไปนะครับเงินบริจาคก็มีเงินราชการก็มี กระทรวงการคลังร้อยล้านบาทนะครับ สองเงินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งนะครับก็มีไม่เท่ากันนะครับเพราะนั้นถามว่าเงินเงินราชการร้อยล้านบาทถ้าคิดว่าประชากร สี่ห้าหมื่นวันหนึ่งก็ ระเบียบก็ให้มื้อหนึ่งเป็นอาหารนะครับทั้งอาหารทั้งน้ำอะไรต่างๆมื้อหนึ่งห้าสิบบาทวันหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทถ้าคูณเข้าไปนะครับตอนนี้ก็วันหนึ่งก็ก็หลายล้าน
นักข่าวก็ถามต่อนะครับว่าแล้ววันนี้คุณภูมิธรรมรักษาการนายกเนี่ยเดินทางไปร่วมหารือกับผู้นำกัมพูชาที่มาเลเซียมีความคาดหวังยังไงบ้างนะครับทางท่านผู้ว่าสุรินทร์ท่านก็บอกว่าขอเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในศูนย์พักพิงนะครับว่าก็อยากให้คุยกันให้จบโดยเร็วคนที่มาอยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ยยังไงก็ไม่สะดวกสบายเท่ากับอยู่บ้านตัวเองอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ